นิสัยยิ้ม ยิ้มเป็นเสน่ห์ใน อี พี ที่ สิบเก้า นี้ ว่าตามหลักของจิตศาสตร์ก็ว่าสมองของมนุษย์นั้นมีลักษณะเหมือนเครื่องส่งและเครื่องรับกระแสวิทยุในตัวด้วยกัน ทุกคนเมื่อฝ่ายหนึ่งมีมิตรจิต คือมีจิตใจต่อกัน อีกฝ่ายหนึ่งก็มีจิตใจตอบ มีไมตรีตอบ ได้ในพุทธภาษิตที่ว่า ผู้นับถือย่อมได้รับความนับถือตอบ ผู้บูชาย่อมได้รับการบูชาตอบ ผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบเป็นต้น เพราะว่าคนที่มีจิตใจดี มีอารมณ์ดี มีเมตตาดี มีความการุณดีนั้น ไม่มีเวรไม่มีภัยต่อใคร หน้าตาแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มด้วยรอยยิ้มแจ่มใส เหมือนพระผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านมีเมตตา ท่านมักจะมีรอยยิ้มให้กับลูกศิษย์อยู่เป็นประจำ ถือว่าเป็นเสน่ห์อยู่ในตัว ย่อมชวนให้คนอื่นเมื่อได้พบเห็นก็เกิดความนิยมนับถือเคารพกราบไหว้ รักใคร่ไว้ใจ โดยปราศจากข้อระแวงสงสัยว่าจะมีภัย แม้ผู้จัดการห้างร้านต่างๆ เจ้าของบริษัทต่างๆ ผู้นำต่างๆ ก็เลือกรับเอาคนที่มีรอยยิ้มนั้นให้เข้าทำงานในห้างร้านของตน เป็นประชาสัมพันธ์บ้าง เป็นเลขานุการบ้าง เป็นผู้ที่คอยรับแขกบ้านแขกเมืองบ้าง เพราะคนยิ้มนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีอำนาจ มีปฏิภาณไหวพริบ ดึงดูดคนเข้าร้านได้ เข้าบริษัทได้ ตรงข้ามกับคนที่ไม่ยอมรับคนที่ยิ้มไม่เป็น ให้เข้าทำงานขายของในห้างร้านต่างๆ แม้คนนั้นจะมีรูปร่างหน้าตางดงาม และมีความรู้ความสามารถในการพูดในการค้าขายดีสักเท่าไรก็ตาม แต่เป็นคนหน้าบูดบึ้ง หน้า หน้าไม่สวย หน้าไม่มีรอยยิ้ม ขมวดคิ้วอยู่เป็นประจำ ไม่มีกระแสแม่เหล็กพอที่จะดึงดูดคนเข้าห้างร้านได้ ก็ไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ ไม่เป็นที่ให้คนอื่นเขาเกิดความรัก เกิดความเมตตาการุณ เพราะเห็นว่าเมื่อยอมรับคนยิ้มไม่เป็นเอาไว้ขายของแล้ว ห้างร้านก็ต้องกิจการก็ล้มละลายเป็นแน่นอน ฉะนั้น ท่านทั้งหลายหัวใจที่เป็นมหาเสน่ห์และเป็นเมตตามหานิยม จึงอยู่ที่ดวงหน้าที่มีความยิ้มแย้ม และดวงใจแจ่มใส ซึ่งมีความเมตตากรุณเป็นมูลฐานเอง มิใช่ณหน้าทองพงอิทธิเกปัตมังมหาราชหรือยาแฝดอะไรเลย มิจำเป็นจะต้องมีสิ่งเหล่านี้ ท่านโบราณท่านถึงบอกให้ยิ้มเถิดยิ้มจะเป็นเสน่ห์ ยิ้มด้วยน้ำใจโอบอ้อมอารีเอิบอิ่มเบิกบานอยู่ในความเมตตาปรารถนาดีต่อกัน ก็จะเป็นมหาเสน่ห์มหานิยมอันแท้จริงขึ้นในตัว ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ลูกหลานทั้งหลายท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็ลองฝึกนิสัยยิ้มบ่อยๆ ถ้าเรา <coughs> ยิ้มอยู่แล้วก็ยิ้มบ่อยๆถ้าเราไม่ไม่ชอบยิ้มให้ใคร เราก็ฝึกยิ้มบ่อยๆสังเกตดูนะเวลาที่หลวงพ่อไปที่ไหน เวลาเห็นคนหน้าบูดหน้าบึ้งยิ้มให้เขาก็รู้สึกว่าเขาอารมณ์ดี บอกเด็กขับรถหลายครั้งเวลามีปัญหาอะไรยิ้มเข้าไว้ยิ้มยิ้มให้ตำรวจยิ้มให้คู่กรณีก็รู้สึกว่าเหตุการณ์ที่มันน่าจะไม่ดีมันก็ดีตามมาเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายยิ้มไว้เถอะ ยิ้มกับคนที่เรารัก แม้แต่ยิ้มกับศัตรูเราก็ยิ้มให้ ยิ้มด้วยน้ำใสใจจริงไม่นานศัตรูก็จะกลายเป็นมิตรคนที่ชังก็จะกลายเป็นคนที่รัก ท่านทั้งหลายลองเอาไปปฏิบัติดูแต่ข้อสำคัญนั้น รอยยิ้มก็จะต้องเป็นรอยยิ้มที่เกิดมาจากใจอย่างแท้จริงสวัสดี